การสื่อสารกับลูกเนี่ยถ้าเป็นในทางลบเช่นทำไมถึงทำอย่างนี้แสดงความโกรธเนี่ยหรือห้ามว่าวันหลังอย่าทำอย่างนี้อีกเนี่ยสิ่งที่แทนที่เขาจะเลิกพฤติกรรมตรงนี้เขาจะหลบหลบซ่อนๆมากขึ้น
ช่วงติวรักเต็มร้อย
ฉบับต่อไปมาจากคุณแม่ค่ะ ที่แยกทางกับสามีมาได้2 ปี แล้วมีลูกชายอายุ
อืม
13 ปี
ครับ
ทีนี้ไปเจอพฤติกรรมที่คุณแม่กลุ้มใจมากก็คือเข้าไปในห้องนอนของลูกชาย
อือฮึ
มีกางเกงในที่ใช้แล้ว แล้วก็ถุงน่องที่ขาดตรงบริเวณเป้านะคะ เก็บไว้
หืม ของผู้หญิง
ปีที่แล้วก็เคยเจออย่างนี้มาครั้งหนึ่งถามลูกลูกก็บอกว่าเป็นของน้าสาว
โอ้
มาครั้งนี้เขาก็บอกว่าของพวกนี้เขาไปเอามาจากห้องของน้าสาวนะคะ
อืม
เมื่อไปถามน้าสาวว่าของสิ่งนี้เนี่ย ใช่ไหมปรากฏว่าไม่ใช่น้าสาวบอกว่ายืนยันว่าไม่ใช่นะคะ
เป็นของใคร อ้าว
แสดงว่า ของอันนี้น่าจะเป็นของของคนอื่น
อืม
ลูกดิฉันเป็นโรคจิตหรือเปล่าคะแล้วจะต้องทำอย่างไรมีทางรักษาไหมรบกวนคุณหมอช่วยแนะนำหน่อยค่ะกลุ้มใจมากกับลูกชายค่ะ
เข้าใจว่าลูกชายอยู่ในช่วงเด็กๆหรือวัยรุ่น
13 ปีเลย
13 ปี
โอเค
โอ้โห
เท่านั้น
13
กำลัง
เองค่ะ
ปีโอ้เป็นช่วงที่เจอบ่อย
นะ
ฮะแล้วก็อันที่หนึ่งนะครับอยากจะบอกคุณแม่ว่าหนึ่งอย่าเพิ่งตำหนิตนเองว่าเอ๊ะเป็นเพราะว่าเราแยกทางจากบิดาหรือเปล่าเราบกพร่องในหน้าที่หรือเปล่าเราไม่ได้มีความสนิทชิดเชื้อกับลูกหรือเปล่าเพราะว่าหลายๆรายที่มาพบเนี่ยเราก็เจอเสมอว่าสามีภรรยาพ่อแม่เนี่ยยังอยู่กินอย่างมีความสุขเพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะไม่ใช่สาเหตุที่สำคัญ
บกพร่อง ครับ
ค่ะ
อย่าเพิ่งโทษตัวเองก่อนอันที่สองก็คือถ้าเจอแล้วเนี่ย
อืม
การตอบสนองการสื่อสารกับลูกเนี่ยถ้าเป็นในทางลบเช่นทำไมถึงทำอย่างนี้แสดงความโกรธเนี่ยหรือห้ามว่าวันหลังอย่าทำอย่างนี้อีกเนี่ยสิ่งที่แทนที่เขาจะเลิกพฤติกรรมตรงนี้เขาจะหลบหลบซ่อนๆมากขึ้นเพราะฉะนั้นให้พูดคุยเหมือนกับว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยเรารู้แล้วเราก็คุณแม่รู้สึกไม่สบายใจที่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นแล้วถ้าเกิดคนอื่นเขารู้เนี่ยจะมองลูกในทางที่ลบ
อืม อืม
ฮะอันที่สามเป็นโรคจิตหรือเปล่าก็ต้องบอกว่าถ้าสำหรับวัยรุ่นเนี่ยนะครับถ้าไม่ได้เป็นมานานขนาดหลายๆรายที่ผมเจอว่าเป็นมาจนตลอดถึงเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเราก็มักจะพยายามที่จะหลีกเลี่ยงในการวินิจฉัยว่าเป็นพวกเบี่ยงเบนทางเพศหรือว่าการวิปริตหรือว่าพวกเซ็กวิตถานแต่ว่าอาจจะเป็นช่วงชีวิตหนึ่งที่เขามีพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่นอกลู่นอกทางจากวัฒนธรรมในสังคมซึ่งโอกาสที่จะเปลี่ยนมาเหมือนกับคนทั่วๆไปส่วนใหญ่ยังมีอยู่เยอะ
อืม อ๋อ
เพราะว่าส่วนใหญ่ก็เป็นวัยรุ่นอย่างนี้แหละครับ
ครับครับ
ต้องพามาพบจิตแพทย์รักษาไหมก็แล้วแต่ลูกนะครับบางรายเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็พามาซึ่งลูกก็ยินยอมแต่ถ้าลูกไม่ยินยอมอย่าฝืนใจ สิ่งที่เราจะต้องแก้ไขก็คือว่า
อืม
ผมพบกรณีนะครับตัวอย่างชัดเจนมากก็คือเด็กบางคนเนี่ยจะมาพบแพทย์คือเขาเป็นอย่างนี้เฉพาะช่วงปิดเทอม แต่พอเปิดเทอมแล้วเนี่ยพฤติกรรมตรงนี้น้อยลงถามเขาว่าเอ๊ะเพราะอะไรเขาบอกว่าไอ้ตอนปิดเทอมเนี่ยมันว่างมาก ฮะ
เออใช่ใช่
แต่พอไปโรงเรียนเนี่ยมันมีกิจกรรมการเรียนเยอะมีเพื่อนๆเยอะเพราะฉะนั้นไอ้ความที่จะหมกมุ่นกับเรื่องตรงนี้น้อยลงเพราะฉะนั้นตรงนี้ชัดเจน
อืม ครับ อืม
อืม
เลยครับว่าพลังงานทางเพศที่ยังมีอยู่เนี่ยถ้าไม่มีอะไรทำนะครับมันจะไปสู่เรื่องกิจกรรมทางเพศเสมอ
หมายความว่าเป็นไปได้ในวัยรุ่นที่เวลาเขาหมกมุ่นเรื่องเพศมากๆเขาอาจจะมีการแสดงออกหรือการระบายทางเพศที่อาจจะดูไม่ค่อย เหมาะสมนักในกรณีอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ผิดแผกแตกต่างแล้วก็
ค่ะ
เรื่องเพศนี่มันเป็นเรื่องเซนซิทีฟอยู่แล้วอะไรนิดหนึ่งเนี่ยก็มักจะถูกมองว่าเป็นเรื่องผิดปกติเป็นเรื่องที่บัดสีเป็นเรื่องที่วิตถาร
อืม ครับครับ
นะเอาเรื่องเพศปกติเราก็ยังมีปัญหากันอยู่เพราะฉะนั้นรายนี้เนี่ยแนะนำก็คือว่าคุยกับลูกปกติ
อืม
ไม่ต้องบีบบังคับให้มาพบแพทย์ แนะนำให้ใช้หลักในเรื่องของการแปรรูปพลังงานทางเพศไปสู่กิจกรรมที่สร้างสรรค์ซึ่งเราได้เคยคุยกันมาหลายครั้งก็คือว่าให้มีกิจกรรมต่างๆในชีวิตไม่ใช่เบี่ยงเบนความสนใจนะครับผมใช้คำว่าหันเหความสนใจ
อ่า
จากกิจกรรมทางเพศไปสู่กิจกรรมอื่นๆเล่นกีฬาออกกำลังกายสนใจในเรื่องศิลปะดนตรีหรือว่าตั้งใจศึกษาเล่าเรียนค้นหาความหมายของชีวิตในที่สุดกิจกรรมทางเพศจะลดลงครับ
ครับ
แต่พลังงานในชีวิตยังมีอยู่คงที่
แจ๋วจริงๆ
Mambo number 5.